ท่านที่เกิดในวันเสาร์กับไกด์ดวงเด่นสัปดาห์ครับดูชะตาตั้งแต่วันจันทร์ที่ยี่สิบสองนะครับจนถึงวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดนะฮะมาดูครับเรื่องเด่นๆสัปดาห์นี้มีดังนี้ครับเรื่องแรก สัปดาห์นี้เซนส์แรงนะฮะความรู้สึกแม่นยำมากนะครับ บางทีคุณจะรู้สึกได้ว่าเออเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ในช่วงสัปดาห์นี้กำลังจะเกิดขึ้น ทั้งด้านดีหรือด้านไม่ดีเนี่ยบางทีมันรู้ได้นะเออพรุ่งนี้รู้สึกไม่ค่อยดีเลยใจคอไม่ค่อยดีเลยจะอยู่พรุ่งนี้มีเรื่องนะฮะหรือว่ามีเรื่องวุ่นวายหรือว่ามีปัญหาอะไรก็ตามนะฮะหรือบางทีรู้สึกว่าเออคนนี้คบไม่ค่อยได้คุยแล้วเหมือนจะดีคนทุกคนชื่นชมมากว่าคนนี้เป็นคนที่ดีแต่ตัวเราเซนส์แรงคือรู้ว่าคนนี้ลึกๆมันต้องมีอะไรแน่นอนนะฮะเออกลายเป็นว่า ถึงวันหนึ่งนะฮะเออทุกอย่างมันเปิดมาเห็นแท้จริงไม่ได้อย่างที่คนอื่นเขาชื่นชมก็มีเรียกว่าช่วงนี้พอจะใช้เซนส์ในการตัดสินใจ บางเรื่องของเราได้ครับถ้าเรื่องนั้นมัน มันก้ำกึ่งนะฮะคุณใช้ความรู้สึกตัดสินใจได้นะฮะโอเคนะต่อมาฮะเรื่องของงานนะครับ งานมีความสำเร็จได้ดีขึ้น ผลของงานถือว่าน่าพอใจ การติดต่อเจรจาต่อรองเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จ ความคืบหน้าในสิ่งที่เรา ทำนะฮะเรียกว่า คุณสมมติคุณกำลังปั้นงานอยู่นะฮะถ้าเพื่อนๆกำลังปั้นงานบางอย่างอยู่หรือลุ้นงานบางอย่างอยู่นะครับ เนี่ยสิ่งนั้นมีเกณฑ์สำเร็จนะฮะ จะเรียกว่ามันจะเหนื่อยหน่อยนะกันนะไม่เหนื่อยแต่เหนื่อยเยอะเหนื่อยเยอะนะฮะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ มีอะไรต้องคิด ต้องทำต้องแก้ ปัญหาของคนอื่นมาเป็นปัญหาของเราด้วยนะครับก็วานให้เราช่วย มันก็เลยกลายเป็นว่าเออช่วงนี้นะ มีอะไรที่ต้องทำหลากหลายอย่างเป็นพิเศษนะฮะแต่ข้อดีคือเราสามารถจะเคลียร์ปัญหาต่างๆนานาได้ดีๆครับให้สบายใจเรื่องของปัญหาต่างๆปัญหามาปัญญามีเดี๋ยวเคลียร์ได้จบนะครับสำคัญข้อหนึ่งคือ ข้อดีนะฮะการเจรจาเด่น ช่วงนี้ถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามนะครับ พูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนได้กำไรมีดวงการเดินทางระยะสั้นอ่าโอเคและมีการเปลี่ยนแผนนะครับเพื่อนๆเตรียมเปลี่ยนแผนบางอย่างในช่วงสัปดาห์นี้สมมติตั้งใจจะไปไหนอาอยู่เบรกเพราะว่ามีงานด่วนมาหรือแม้แต่ บางทีนะฮะนัดใครสักคนหนึ่งเขาไม่มาหรือว่ามาเลทนะครับจากนั้นถ้าเมื่อเมื่อไหร่ที่มีการนัดหมายหรือใคร รับปากอะไรกับเราไว้ครับ มีโอกาสสูงที่มันจะมีความคลาดเคลื่อนนะฮะก็เตรียมความพร้อมไว้บางที จะส่งงานให้เราสัปดาห์นี้ ไปมาเราดูแล้วน่าจะยากนะครับมันก็ยากจริงๆนะครับนี่คือสิ่งที่จะเจอโอเคต่อมานะพื้นดวงครับในเรื่องของ ช่วงนี้ดาวความรักเด่นถ้าโสดอยู่ก็มีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์กับคนที่เราชอบนะฮะหรือจากจีบค่อยๆคืบคลานไปได้ครับก็จะมีโอกาสสนิทกันมากกว่าเดิม จังหวะมันได้ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะฮะบางทีเราอยากให้แฟน ทำอะไรให้ ช่วยอะไรบางอย่าง เป็นที่ปรึกษาอะไรบางอย่างบางสิ่งเออสำเร็จนะฮะช่วยดวงแฟนเสริมดวงเรานะฮะฉะนั้นบางอย่างก็วานให้เขาช่วยแทนนะครับโอเคไม่ต้องคิดคนเดียวทำคนเดียวต่อมาอันนี้เด่นอีกอย่างคือช่วงนี้มีความคิดแบบฟุ้งซ่านนะจะคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นมีอะไรต้องคิดต้องทำอะไรไม่รู้อยู่ตลอดเวลานะฮะ ก็เลยกลายเป็นว่าเออระยะนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือความคิดนะฮะมันจะมีข่าวสารหลายๆอย่างเข้ามาโอ้เข้ามาหลายเรื่องเลยเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องที่บ้านเรื่อง รอบโลกนะฮะหรือทั้งหลายแหล่ทั้งข่าวในสื่อช่วงนี้คุณจะอ่านเยอะนะครับฉะนั้นระมัดระวังการใช้โซเชียลเป็นพิเศษนะครับจะมีเหตุต้องคิดหรือต้องใช้โซเชียลเยอะนะฮะโอเคต่อมามุมดาวเกี่ยวข้องกับ งานงอกนะครับนั้นเตรียมความพร้อมได้ มีงานหลักๆที่ทำแล้วอยู่ๆก็มี คนใช้งานครับ วานให้ช่วย วานให้ทำหรือ วานให้แก้ปัญหาให้นะฮะบางทีหัวหน้าสั่งงานอะไรพิเศษให้คนจ้างงานเอออยู่ๆก็เรียกมาคุยงานซิหรือมีโปรเจกต์ที่อยากทำนะฮะอยู่ๆก็ได้ทำนะครับมันมีความเฮงเรื่องของกิจกรรมที่อยากทำได้ทำเพิ่มหรือแม้แต่คนที่เคยช่วยเหลือเรามาก่อนฮะเขาก็จะสามารถช่วยเหลือเราได้อีกนะครับพอจะพึ่งพาอาศัยได้นะฮะสำคัญข้อหนึ่งคือช่วงนี้ ระวังตัวเรานะฮะหรือคนในบ้านเรานะฮะป่วยไข้ไม่สบายนะครับอันนี้คือต้องเป็นไฮไลท์เพราะว่าถ้าป่วยไม่สบายแล้วมันทำอะไรไม่ค่อยสนุกนะฮะฉะนั้น save save ร่างกายดีๆนะฮะมันที่เจอฝนตกเดี๋ยวเจอ แอร์เจอลมเจอหนาวคือมันจะวุ่นวายนะครับฉะนั้นดูร่างกายดีๆครับนอนได้พอครับโอเคนะฮะประการต่อมาครับพื้นดวงมีคนช่วยนะฮะเออข้อดีคือสมมติว่าเรามีเรื่องเดือดร้อนทุกข์กังวลไม่สบายใจนะฮะเดี๋ยวมีคนช่วย มีคนช่วยมาทันเวลาเสมอครับ ให้สบายใจจุดนี้ได้ว่า มีคนช่วยแก้ปัญหาได้จัดการเรื่องสำคัญสำคัญมีความคืบหน้า หรือถ้าเราลุ้นเป้าหมายได้บางอย่างนะครับในช่วงสัปดาห์นี้จะสำเร็จนะฮะหรือใกล้เคียงความสำเร็จนะครับเพราะบางคนรู้เรื่องงานเรื่องเงินนะฮะเรื่องความรักอะไรก็ตามนะโอเคนะฮะจริงๆดาวความรักเด่นนะครับ ช่วงนี้พอจะ วานให้แฟนช่วยอะไรบางอย่างสัปดาห์นี้เรื่องยากๆก็พอได้อยู่นะฮะแต่ระวังหักมุมนิดนึงคือระวังแฟนหงุดหงิดนะครับหรือมีใครสักคนหงุดหงิดแล้วก็ขัดแย้งด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องฮะเรื่องใหญ่ๆจับมือกันดี เรื่องเล็กๆเรื่องน้อยๆจุกจิกนะฮะ ทะเลาะกันนะฮะมันก็โอเคประมาณนั้นแหละโอเคครับมาฮะเรื่องของเลขมงคลครับมีดังนี้เลขศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่เลขที่ถูกโฉลกคือเลขสองสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้มีสี แดงนะฮะมีสีน้ำตาลนะฮะมีสีเหลืองนะครับแล้วก็มีมีสีขาวนะฮะแล้วก็ฮวงจุ้ยโชคลาภครับสัปดาห์นี้ คือ ห้องนอนครับให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตานะครับ มันจะกระตุ้นโชคลาภได้นะครับจริงๆวันที่ดีนะฮะคุณใช้วันจันทร์อังคารแล้วก็วันเสาร์ได้นะครับ แต่ว่าวันที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือวันพุธนะฮะมันจะยุ่งวุ่นวายพอสมควรนะครับโอเคจบครับขอบคุณที่ตามนะครับโชคดีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับลุยสู้กันต่อสวัสดีครับ